สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาสวนแล้วครับ ครั้งก่อนตอนตี้บ่มีไข้หวัดระบาดนี่แหละครับ ผมไปสวน มาสวนคนเดียวผมง่อมครับ เหงาครับ แต่ตอนนี้ฮู้สึกว่าบ่เหงาแล้วครับ <laughs> ฮู้สึกว่าบ่มีผู้คนมาทำงานตวยก็ดีครับ ปลอดภัยดีครับ ตึกอะไรผมก็ <laughs> ทำยูทูบอู้กับท่านผู้ชมทางบ้านเอานะครับ ผมว่า เออ เข้าท่าอยู่ครับ แบบนี้เข้าท่าครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในสวนบ่ต้องปิดหน้ากากก็ได้ครับ บ่ต้องใจ๊แมสก็ได้ครับ สบายมากครับ ปลอดภัยครับ <laughs> อ๋อ ลืมบอกไปครับว่า ผมมาดูแลหยังนะครับ คือนี่ผมเอาต้นโกโก้มาปลูกแซมต้นสวนยางพารานะครับท่านผู้ชม ผ่อนะครับ นี่ก็ยางพารา สวนยางพาราครับ ตอนนี้ก็คนงานก็มากรีดยางพาราอยู่ครับ นี่ครับ มันก็ผ่อแล้วครับ วันนี้วันตี้ 25 นะครับ 25 มีนานะครับ คนงานก็มากรีดยางอยู่ครับ ผมก็หื้อเขากรีดนะครับ เพราะว่าเขาก็บอกว่าขอกรีดนะครับ ถ้าเขาบ่กรีดยางเขาก็บ่มีรายได้นะครับ ฤดูแล้งนี่เขาบ่มีรายได้ครับ ยิ่งถ้าเป๋นช่วงนี้ <laughs> ไข้หวัดระบาดนี่ ก็ลำบากนะครับ เพราะคนงานเขาก็มีลูกมีเต้านะครับ <laughs> เอามาผ่อกั๋นเลยนะครับ ว่าผมทำงานจะใดครับ ก็ท่านผู้ชมอยู่ตางบ้านก็ผ่อวิดีโอผมไปพลางๆ ก่อนก็ได้นะครับเน่อ บ่ต้องออกบ้านออกไปไหนเตื้อ <laughs> นะครับ เป๋นขวดพลาสติกครับนะ ใส่น้ำไว้นะครับ คล้ายๆ เหมือนระบบน้ำหยดนะครับ ก็แบบนี้ก็เขาก็อยู่ได้ประมาณ 4 หรือ 5 วันนะครับ 4-5 วันครบรอบปุ๊บ ผมก็ต้องรีบเข้ามาแล้วครับ เพราะงานพวกนี้เบี้ยวบ่ได้ครับ ต้องตรงเวลานะครับ <laughs> อย่างน้อยๆ ถ้าว่ามีภารกิจก็ขอเลื่อนไปสักวันนะครับ ถ้า 2 วันนี่บ่ได้ครับ ต้นไม้นี่เฉาแล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาจะได้เขาต้องรอเฮาแล้วครับ เพราะต้องช่วงนี้เดือนมีนา วันตี้ 25 บ่มีฝนแล้วครับ ตี้จังหวัดน่านนะครับ นี่ ขณะนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมตี้อยู่ตางบ้านนะครับ ขอหื้อท่านผู้ชมทุกคู่ทุกคน ก็ผ่านวิกฤตนี้ไปอย่างปลอดภัยทุกๆ คนนะครับ <laughs> เฮาก็คงจะเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อซึ่งกั๋นและกั๋นนะครับ จะใดเฮาก็อยู่บนโลกนี่ใบเดียวกั๋นครับ บ่เฉพาะแต่คนไทยนะครับ คนตี้อยู่ในโลกนี้ทุกๆ คนขอหื้อปลอดภัยนะครับ <laughs> แต่ละคนแต่ละท่านเกิดมาบนโลกนี่ก็ฮักชีวิตกั๋นกู้คู่กู้คนนะครับ บ๊ายบาย